น้องเดินดีๆน้องเดี๋ยวพี่ระวังไม่ให้เดี๋ยวมีคนเข้ามาทำลายน้องนะน้องนะเดินดีๆน้องเดินดีๆเดินดีๆน้องพี่อะ
พี่เราบอกฟุ้นเพนให้น้องหนังคือละปาได้ยิตตา
วุ้นลาวเลยได้ได้น้องได้ได้ได้ครับอย่าอย่ามาอย่ามา เอาน้องน้องซ่าแล้วนั่งนั่งนั่ง
ถ้าพี่บ่าวแค่ค้าจากแล้วนี่แต่พี่ผ้าเดินไล่ทีตายไม่รู้เลย
ดีไหม เฮ้ย พี่ขอโทษน้องพี่ครับขอโทษเดี๋ยวพี่นวดให้น้องนะ
อืมหนวดลอยแค่ค้ายตายแล้วพี่บ่าววัน
พี่ขอโท
นี่ข้างนี้กันข้างนี้กันแค่ค้ามันแล
ษ ค่ะครับค้รับครับ
ว โลนแล้วโลน
ไอ้เหี้ยร้อนแล้วแล้วร้อนแล้ว
ใส่โลนมันนี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ปัดให้หน่อยปัดให้ปัดให้พี่มาพี่มา เอาแรงแรงแรง
สกิดแต่ตาปีรุนโลนนี่ย่า
เอาได้ได้ได้ น้องพี่เอาไปแน่อย่าดิ
เออไม่ทีเพื่อน้องพี่ทำไม่ได้เลยอย่าน้องโลน
ตอนนี้ได้ไหม
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลองกาแฟเนเจอร์กิฟ
แกรถเครื่องมา
แนวตั้งหรือแนวนอนอ่ะ แอนแนวตั้งหรือแนวนอน หนึ่งสองสาม เดี๋ยวหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม